สวัสดีครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวพามาดู ออดิบนะครับ ออดิบที่ปลูกเอาไว้นะครับ ก็มีอยู่ จริงๆมีอยู่ห้าต้นนะครับ แต่มันมีต้นหนึ่งที่มัน ช่วงนี้ฝนตกนะครับ รากก็เลยมีปัญหานะครับ ก็เลยเก็บไปนะครับ เก็บไป <laughs> ไป ไป ไปอนุบาลใหม่ พูดง่ายๆนะฮะ เนี่ยต้นแรกนะครับ ก็เป็นออดิบด่างขาวนะครับ ด่างขาวธรรมดานะครับ ของผมก็แปลกใจนะว่าแบบต้นแม่ที่ได้มา ก็คือราคาไม่แพงหรอกนะครับ แต่มันก็ด่างติดแค่หูอะไรเงี้ย บางใบก็ด่างน้อย บางใบก็ไม่ด่างเลยก็มีนะครับ แต่อันนี้ก็เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ด่างเลยนะครับ อันนี้เป็นด่างขาวธรรมดานะครับ สามสีนี่นะครับ อ่า ตัวนี้ยัง ยังไม่ได้จ่ายลูกนะครับ ไม่มีลูกนะ อ่า โอเค ต้นต่อมาก็เป็นเหลืองอันดามันนะครับ โอ้โห ตัวนี้แบบโตไวจริงๆนะครับ ถ้าเกิดเขามีเขียวเยอะเนี่ย เขาจะโตโคตรไวนะครับ ตัวเนี้ย อันนี้ก็ด่างเหลืองอันดามันนะครับ อันดามันสีเขาจะแบบ เหลืองเขาจะจี๊ดจ๊าดมากนะครับ เนี่ยนะฮะ อันนี้ใบใหม่เขาก็ด่างติดที่หูนะครับ ติดที่หูนิดๆนะครับ บางใบก็ด่างติดเนี่ย ปลายขอบนี่นะครับ อันนี้จะด่างจัดหน่อยนะครับ แต่พอใบเขาเริ่มแก่เขาก็สีเหลืองมันก็เริ่มหายไปนะครับ มันก็จะเหมือนพวกบอนจะทิ้งใบต้องตัดคอยตัดใบออกเรื่อยๆนะครับ อันนี้เขา จ่ายลูกมาให้แล้วนะครับ ทั้งหมดสอง มีต้นนู้นล่อรากเอาไว้นะครับ แล้วก็ต้นนี้นะครับ ก็เหลืองใช้ได้อยู่นะ อ่านะครับ ใครสนใจก็ ทักทายได้นะครับ เนี่ยก็ใช้ได้อยู่นะครับ ความด่างนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอันไหนที่มันด่างเยอะๆผมก็จะเก็บไว้ตั้งแม่ ต่อนะครับ เนาะ โอเค อ่า ต่อมาก็จะเป็น เขาบอกว่าหยาดพิรุณนะครับ ตัวเนี้ยเป็นออดิบหยาดพิรุณนะครับ เลนดิฟนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็มีลูกแล้วสามต้นนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ อันนี้ เลี้ยงง่ายนะครับ ขุด ขุดสดไปเนี่ย ไปปลูกเนี่ย ใบไม่มีเฉาไม่มีเหี่ยวนะครับ เนี่ย นะต่อมาก็จะเป็นตัว ลายวากิวนะครับ ลายวากิว นี่นะฮะ ตัวนี้เขาสวยนะ จริงๆใบเขาสวยมาก มีแบบใบฮาร์ฟใบอะไรนี่ผมตัดทิ้งไปสองใบ นะครับ นี่แล้วก็เขาจ่ายลูกค่อนข้างดีมากนะครับ อันนี้เป็นแบบวากิวโอกินาวาเลยนะครับ นี่นะครับ หลอดใหม่ก็ขาวจั๊วะมากนะครับ ผมเลยยังไม่กล้าแยกนะครับ ตัวนี้ เพราะว่า คลอโรฟิลเขาน้อย กลัวเขาน็อกนะครับ ก็เลยเดี๋ยวรอโตกว่านี้นิดนึงนะครับ เนี่ยเทียบกับนิ้วโป้งผม ใบยังไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็เขาจ่ายที่เป็นเผือกๆขาวๆแบบนี้มาอีกแล้วนะครับ เนี่ย นะฮะ แล้วก็มีแบบที่เป็น ธรรมดาก็มีนะครับ ผมแยกไปแล้วสองต้นนะครับ ตัวนี้ อ่ะ มาดูอีกอันหนึ่ง อันนี้คือเหลืองสมิลานะครับ อันนี้เพาะจากไข่นะครับ นี่นะฮะ ความเหลืองเขาจะไม่สู้ตัว อันดามันนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวดูอันดามันนะ นี่อันดามันนะครับ มันจะเหลืองแบบ เหลืองสดมากนะครับ ส่วนตัว เหลืองสมิลาเขาก็จะเหลืองแต่ไม่ได้เหลืองมากนะครับ ตัวนี้ พอจากไข่นะครับ เดี๋ยวรอลงเข่งตะกร้าก็น่าจะไปไว เพราะว่าตัวนี้ ก็โตไวเช่นเดียวกันนะครับ นี่นะครับ จะมีอีกต้นหนึ่งเป็นด่างหินอ่อนนะครับ แต่พอดีว่าตัวนั้นมีปัญหานะครับ ก็เลยเอาไปแยกไว้นะครับ โอเค อันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านที่สนใจออดิบนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสัก ไม่นานนะครับ น่าจะมี ต้นเล็กๆแบ่งนะครับจำหน่ายนะครับ โอเค โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ สวัสดีครับผม